ฉายา8แยกเพื่อนนะครับในกองร้อยนะครับครูสายวากนะครับเป็นคนตั้งให้นะคืออธิบายก่อนว่าในตอนที่ทางกองกลับเขาปล่อยกลับบ้าน7วัน10วันอะไรก็แล้วแต่นะหรือไม่ก็2วันเสาร์อาทิตย์นะครับพอเรากลับมาเราต้องตัดผมให้เรียบร้อยกองร้อยเนี่ยนะครับ เขาจะกำหนดไว้ว่าจะต้องตัดผมทรงไหนปกติบางทีร้อยอื่นเขาจะตัดทรงนักเรียนแบบนี้ใช่ไหมส่วนของกองร้อย5ที่ผมอยู่เขาให้ตัดแค่เบอร์0นะครับจนวันจบเลยก็ตัดเบอร์0นะครับทีเนี้ยเพื่อน2คนเข้ากองร้อยมาแล้วรายงานตัวเรียบร้อยนะครับเขาไม่ยอมตัดผมปล่อยเซอร์มาเลยผมยาวอ่ะกลับมาถึงปุ๊บครูสายวากเห็นครูสายวากเป็นคนอยู่เวรวันนั้นครูสายวากก็เรียกว่ามึงมานี่ดิ มานี่มานี่มานี่สองคนมึงอะมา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  เสร็จปุ๊บแกก็เอาปัตตาเลี่ยนไถเลยปืดขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมก็ปืดมาแบบนี้ก็เป็นสี่แยกนะครับหนึ่งถ้าเจอ1คนแกจะเรียกสี่แยกถ้าเรียกพร้อมกัน2คนเขาจะเรียก8แยกนะครับ2คนนี้ตัดผมเหมือนกันก็คือว่าจะเหลือแบบผมยาวๆไว้เลยแล้วก็ตัดเป็นสี่แยกนะครับตัดเป็นสี่แยกเป็นรูปบวกอย่างเงี้ยอันนี้ ของเพื่อน2คนนะครับเวลาครูฝึกก็เรียกเฮ้ยไอ้แปดแยกไอ้แปดแยกไอ้แปดแยกอยู่ไหนไอ้แปดแยกมานี่ดิมานี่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 มาคุยกันก่อน ฉายา8แยกนะครับถ้าอยู่คนเดียวเรียกสี่แยก